สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ในช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปสวยๆนะนะครับรุ่นข้างหลังที่บอยจะพามารีวิวนะครับก็เป็นสี่ประตูรุ่น XLT นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับรุ่นที่บอยจะพามารีวิวจะเป็นเกียร์ออโต้นะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่ะมาดูกัน นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับ โอเคมาดูกันว่า ได้แปลงโฉมอะไรไปบ้างคันนี้ลูกค้าเน้นเดิมๆจากโรงงานก็ตกแต่งนิดหน่อยบอยก็จัดให้นะครับผมอันนี้นะครับด้านหน้าที่เราเห็นเลยแปลงกระจังหน้านะครับให้เป็นกระจังหน้าแบบแรปเตอร์นะครับก็จะมีตัวหนังสือ F O R D นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเพื่อดูๆนะฮะก็ได้นะครับหรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นสีอื่นก็แจ้งบอยมานะครับพร้อมกับไฟสิวสามจุดนะครับไฟสิวตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับมีสีขาวแบบนี้แล้วก็สีส้มหรือลูกค้าบางบางท่านเห็นในคลิปบอยนะครับอาจจะเป็นไฟยาวตัวนี้ก็แจ้งมาบอยก็เปลี่ยนให้ได้นะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับมาดูที่ดวงตาบ้างตัวนี้ก็มีครอบนะครับเป็นครอบดวงตาให้นะครับครอบไฟหน้าเพื่อให้ดวงตาดูคมดูเด่นดูชัดมากขึ้นนะครับสเปคของไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับมืดโพเพแสงน้อยตัวนี้จะติดเองนะครับผมด้านบนในเรื่องของสกู๊ปยอดฮิตตอนนี้ต้องมาแล้วสกู๊ปตรงฟิตสกู๊ปขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดดำนะตัวแรดตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้ด้วยแล้วก็ตัวสัตว์ตัวนี้ก็มีให้เลือกเป็นแรดแบบนี้เป็นม้าเป็นกระทิงลูกค้าลองเลือกเอาชอบอันไหนก็แจ้งบอยมา มาที่ด้านข้างครับ รุ่นนี้ก็ มีไฟตัดหมอกมาให้ลืมบอกนะแล้วก็มีในเรื่องของคิ้วล้อขนาดหกนิ้วให้นะครับแบบมีหมุดนะครับหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับติดหลอกเฉยๆนะครับอันที่ยึดกับตัวรถจริงๆก็ในเรื่องของด้านล่างนี้นะครับใต้บังโคลนนี้เราจะยึดกับน็อตตัวเดิมนะทำให้ลูกค้าวิ่งไปแล้วไม่หลุดนะมั่นใจได้เลยนะครับ มาในเรื่องของแม็กยางกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นแม็กออฟโรดขนาด สิบหก นิ้วนะครับเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับยอดฮิตเหมือนกันนะครับรัดกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับขนาดยางตัวนี้จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางที่ไม่ต้องเพิ่มตังก็จะมียี่ห้อ Monster Maxxis Hankook นะสาม สามยี่ห้อนี้ไม่ต้องเพิ่มตังค์ลูกค้าก็เลือกเอาชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของครอบแก้มให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ครอบตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะอันนี้เราคุมโทนดำแล้วก็ครอบสีดำให้นะครับผม พร้อมกับในเรื่องของเบ้ากันรอยนะครับตัวนี้ก็ปกป้องกันเป็นรอยนะครับเวลาเราเปิดประตูไม่ว่าจะเล็บหรือแหวนตัวนี้ชอบทำให้เบ้าตัวนี้เป็นรอยก่อนตัวนี้เราก็ เราก็ครอบให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์มีให้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเพราะว่าจากเดิมๆโรงงานจะไม่มีคิ้วกันศาสตร์นะอันนี้เราติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับด้านบนในเรื่องของราวหลังคาตัวนี้ก็มีให้เลือกแบบสองแบบนะเป็นดำล้วนแบบนี้หรือจะเป็นตรงกลางเป็นสีบอลลูกค้าก็เลือกเอานะครับตัวราวหลังคาเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ไปโหนหรือว่ารัดของนะติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามนะครับผม ด้านหลังนะครับก็ในเรื่องของ นี่ลูกค้าจะเห็นในเรื่องของ sport bar แบบ Wildtrak อันนี้ก็คุมโทนให้เป็นสีดำเลยนะครับก็ได้นะครับตัวนี้ก็ติดให้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะจะมีเป็นเหล็กแล้วก็เป็น sport bar แบบนี้ลูกค้าเลือกเอานะ ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของครอบไฟท้ายให้นะครับวันนี้ไปเร็วๆหน่อยคันนี้ ลูกค้าแต่งแบบเดิมๆแล้วก็ในเรื่องของกาบนะครับกาบฝากระโปรงท้ายนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวหนังสือ F O R D ด้วยนะครับตัวหนังสือตัวนี้เช่นเดิมนะจะเหมือนกระจังหน้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะ แต่ลูกค้าคุมโทนดำดุๆก็สวยดีนะครับ ในเรื่องของกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายจากโรงงานนะครับกันชนท้ายจากโรงงานตัว XLT นะจะมีในเรื่องของ เซ็นเซอร์ให้นะเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดจะมี center แล้วก็ corner ให้ นะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับมา สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากได้กระบะไปใช้งานนะครับหรือได้ cab หรืออยากได้รุ่นไหนลองทักมาหาบอยชาโคดูเดี๋ยวบอยชาโคจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับติดต่อทางสองช่องทางเลยก็ได้นะครับจะได้คุยกันชัดเจนมากขึ้นนะครับวันนี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ